เดี๋ยวมัน
อันนี้ก็ใส่นี่
นี่ อันนี้ก็ไปล้างน้ำแล้วคั้นเลย
เก็บผักอะไรคะเนี่ยเก็บใบใบไม้กินเหรอ
นี่ผักกลุ่มค่ะ
อันนี้ผักกลุ่มเหรอเนี่ยผักกลุ่มเป็นอย่างนี้เอง
นี่ค่ะ
โอ้โห
นี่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 ดูผักกลุ่มนี่นี่นี่
ผักกลุ่มแล้วผักสะเดาอย่างนี้เหรอ
อันนู้นผักกระเดา
อันนั้นอันนู้นผักสะเดาค่ะพี่
เนี่ยเหรอ
ยะแกเนาอันนี้แหละผักสะเดาป่า
ยะ
สะเดาเยอรมัน
กินยอดมันเหรอ
กินแล้วหนูกินแล้วขม
นี่
อืมไปลวกไง
ลอง ผมเป็นยา
ขมขมนี่ก็เต็มเลยนั่นไง
ต้นเดียวโดด
นี่ไง ไอ้ที่ต้นที่เราตอนนั้นเราเก็บดอกไปใส่แจ็คเนา
ๆนี่คือสะเดา
นั่นแหละคือสะเดา
เออ
อืม
หากินกันเนาะ
คือเออพี่ เอ่อหมายเลขโรงพยาบาลหมายเลขอะไร
หนึ่งหนึ่งสองโนตฟัน
เออหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม
จับใส่ปากโนตอาร์ต
โนตอัดเลยใช่ไหมโอเคหนึ่งหนึ่งสองนะ
หามได้เลย
ตำรวจแล้วตำรวจอะเบอร์อะไรตำรวจอะ
เออตำรวจฮุนเรดเซน
หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วตำรวจอะ
ตำรวจหนึ่งหนึ่งศูนย์ฮุนเรดเซน
เกิดอะไรกู
นี่แหละของแซ่บเลยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นมากดผิดกดถูกกดไปถึงไหนอะ
อ่ะเก็บผักกุ่มต่อ ต้องมีจับหัวไว้
สุดยอด สาวไทยในต่างแดน
แล้วเราจะสูงถึงเลย สูงที่ตาย
เพราะมันสูงมากเลยเนี่ยดีมากเลยได้เจอต้นเตี้ย
อ่า
ว้ายสูงมาก
อร่อยเหมือนผักกลุ่มเหมือนผักกลุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละนี่แหละผักกลุ่มเยอรมัน
ก็โน้มมันสูง
มันก็ผักกลุ่มตัวเองแต่ว่าเออมันแค่ว่ามันคนละพื้นที่มันคนละอากาศมันก็เพี้ยนไปนิดนึงเหมือนสาระแหน่ เหมือนใบละเอ่อใบอะไรนะใบกะเพราที่เราปลูกที่นี่ไง อืม มันก็ผักกลุ่มนั่นแหละ
โอ้ยมาเด้อค่ะผักกุมผักกุมผักกุม โอ้ยหามานาน